นี่นะครับคือ ไหนจะรีวิวกันทั้งที สวัสดีครับวันนี้ผมก็มารีวิวสินค้านะครับ ผมไม่เห็นสินค้าตัวนี้มากันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าโรงพยาบาลคลินิก โรงแรมต่างๆเยอะแยะมากเลยวันนี้ผมก็เลย ลองไปซื้อมานะฮะแล้วก็จะเอามารีวิวให้ดูเพราะว่าผมก็ไปลองคุยกับคนที่เขาซื้อมาว่าเขาซื้อจากที่ไหนราคาเท่าไหร่แล้วใช้งานยังไงวันนี้ผมก็เลยเอาสินค้าตัวจริงมา แนะนำมารีวิวให้ดูเลยนะครับสินค้าตัวนี้นะครับเขาเรียกกันว่า อ่างล้างมือพกพาหรืออ่างล้างมือเคลื่อนที่นะฮะก็ดูแล้วนะครับก็แข็งแรงทนทานดีแล้วก็สามารถที่จะยกไปไหนก็ได้วางตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวปั๊มนะครับโดยใช้เท้าเหยียบนะครับเป็นสีส้มตัวนี้นะครับเป็นแบบปั๊มลูกสูบนะครับใช้เท้าเหยียบนะครับแล้วก็ไอตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่เก็บน้ำดีนะครับเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ถังตัวนี้นะเก็บได้ประมาณ17 ลิตรนะครับแต่ผมไม่ชัวร์นะว่า มันกดได้กี่ครั้งนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาให้ดูว่ามันกดได้กี่ครั้งนะครับ ในส่วนของตัวนี้เองก็จะเป็นในส่วนของไอ้ที่เติมน้ำนะครับเติมน้ำลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยท่อน้ำทิ้งนะครับจากอ่างข้างบนนะครับอ่างล้างมือข้างบนนะครับไอ้วิธีการใช้งานของเขาก็คือ เหมือนกับว่าเรากดตรงเนี้ยกดตรงนี้นะครับใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะดูดน้ำขึ้นไปนะครับดูดน้ำขึ้นไปก็มันก็จะออกมาตรงนี้นะครับ น่าจะกดได้ประมาณ100 กว่าครั้งแต่เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่ากดได้กี่ครั้งในส่วนของอ่างตัวเนี้ยเขาก็สามารถใส่พวกเจลใส่พวกสบู่ได้เหมือนกันนะครับล้างมือไอ้ตัวนี้ก็คือมี สามารถถอดได้แล้วก็เติมเจลเติมสบู่ได้นะครับประมาณ3 ลิตรตรงนี้นะฮะ3 ลิตรตรงนี้ นะครับวัสดุเหรอก็ น่าจะแข็งแรงทนทานดีนะครับนี่แต่น้ำหนักเบานะนี่น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาสามารถ น้ำหนักน่าจะประมาณ 3-4 กิโลนะครับแข็งแรงทนทานดีเหมือนกันเดี๋ยวขอค้อนมาทุบหน่อย มาทดสอบให้ดูเลยว่า มันแข็งแรงหรือเปล่ามันก๊อกแก๊กหรือเปล่าเพราะว่ามันเบานะฮะ อันนี้ค้อนนะครับ นี่นะครับคือ ไหนจะรีวิวกันทั้งทีก็ขอทดสอบให้ดูว่า มันเป็นยังไง ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่างล้างมือพกพานะครับช่วงนี้เห็นเขาใช้กันอย่างแพร่หลายเลยร้านอาหารโรงแรมที่พักคลินิกโรงพยาบาลนะครับร้านเสริมสวยต่างๆนานามีใช้กันอยู่ก็ลองไปหาดูกันแล้วกันนะครับอ่างล้างมือพกพานะครับก็เดี๋ยวผมจะมา ทำการเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกันว่า มัน กดน้ำได้กี่ครั้งเพราะว่าสเปคเนี่ยเขาบอกประมาณ17 ลิตรเดี๋ยวเราลองมาดูว่าการกดน้ำของมันเนี่ยได้กี่ครั้งนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปเลยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะมาเติมน้ำให้ดูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมน้ำกันเลยแล้วการกดว่ามันกดได้กี่ครั้งเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเติมน้ำเป็นอย่างไรแล้วเติมน้ำได้กี่ลิตรแล้วกดได้ทั้งหมดกี่ครั้งทีมงานขอน้ำหน่อย นี่ตรงนี้คือการเติมน้ำนะครับเขาจะมี ปากท่อมาให้ นะครับเราก็เติมน้ำแบบนี้เลยหรือจะน่าจะเอาสายยางมาเติมก็ได้นะอุ้ยเต็มแล้วนะครับอันนี้ถือว่า17 ลิตร มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูมาทดสอบกันว่า ไอ้ที่มันอยู่ในนี้17 ลิตรเนี่ย มันใช้เท้าเหยียบเนี่ยกดได้กี่ครั้งทีมงานขออ่างหน่อยขอ ถังน้ำมา นี่ ตัวนี้ตามร้านทั่วไปก็หาซื้อได้นะ นี่ ปึ๊บ กดเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 200เนี่ยน้ำใกล้หมดแล้ว เนี่ยมันประมาณ200กว่าแล้ว แล้วเห็นไหมผมก็เอาเพื่อนฝูงอะไรเนี่ยมาช่วยกันกด นะก็กดกันเต็มที่เลยเพื่อทดสอบให้ดูว่ามันกดได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองกดอีกทีนึง น้ำมันก็เริ่มเบาแล้ว ก็ทดสอบแล้วประมาณ ต่ำๆคือ200ครั้งอ่ะนะก็ กดไป200กว่าครั้งแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติไอ้ตรงนี้ก็กดได้กันปกตินะ น้ำก็ไหลได้ปกติเลย แต่ก็เปียกเลยฮะงานนี้นะครับก็ เราก็รีวิวให้ดูแล้วกันว่าไอ้อ่างล้างมือตัวเนี้ยแข็งแรงทนทานแล้วก็ที่สำคัญก็คือกดได้เยอะ นะ เอา ว่าแล้วทำไมหลายๆร้านหลายๆโรงพยาบาลหลายๆที่เขาเอาไปวางตั้งเรียงกันไว้นะฮะเพราะว่า มันใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ใช้กันได้อย่างทั่วถึงทุกคนเลยโอเคก็ ทดสอบให้ดูเท่านี้แล้วกัน ใช้ดีใช้ดี อ๋อก็ ตัวนี้เหรอ ก็ที่ซื้อมาราคามันอยู่ประมาณ 2,290 บาท นะครับ ก็ลองไปหาดูเอานะอ่างล้างมือพกพานะครับหรืออ่างล้างมือเคลื่อนที่นะฮะลองไปหาดูราคาประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับผมว่าก็คุ้มค่าดีไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็กดให้ดูอีกหน่อยแล้วกันทิ้งท้ายนะครับว่าต่ำๆได้แน่ๆ200นะ ก็เหมาะสมดีราคาย่อมเยาว โอเคก็บ๊ายบายนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ